ขอแนะนำนะคะ สมาธิลมหายใจ เพราะว่ามันช่วยให้คุณเนี่ยได้ฝึกจิตของคุณไปด้วยนะคะ มันทำให้เนี่ยจิตมีพลังและโฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนาได้ มันง่ายทำได้ทุกที่บนรถ ในตอนนี้นะคะมิมี่ก็เดินทางไปทำงานก็ยังทำได้เลยทำได้ทุกที่ที่มีลมหายใจ มันช่วยให้สงบได้ไว ทำให้ สามารถควบคุม สิ่งที่มากระทบนะคะ ในแต่ละเวลาเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นพอจิตมันเริ่มคุ้นชินกับการที่เรานะคะอยู่กับลมหายใจแล้วพอเวลามีอะไรเกิดขึ้นรอบข้างเนี่ยนะคะเขาก็จะ ชินเขาก็จะคุ้นชินกับการที่ ดึง ลมหายใจเข้ามาการดึงลมหายใจก็คือการกลับเข้าสู่บ้าน กลับเข้าสู่ฐานทำให้จิตเขาเข้าฐานได้ไวนะคะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าสู่บ้านภายในก็คือจิตของเราเราก็จะสงบ